สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับเดินทางมาแก้ไขรถ Nissan March นะครับลูกค้ามีกุญแจรีโมทนะครับที่ใช้งานประจำทุกวันนะครับกดล็อก กดเปิดได้ปกตินะครับแต่ว่าปัญหาของรถคันนี้นะครับเหยียบเบรก กดปุ่มสตาร์ทนะครับ รถ on หน้าปัดไม่ได้นะครับเงียบนะครับแล้วก็ไฟ key สีเหลืองขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้นะครับผมได้ทำการรื้อรถตรวจเช็ค กล่องควบคุมต่างๆนะครับแล้วก็เช็คระบบไฟเอาเครื่องสแกนวิเคราะห์ปัญหานะครับเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนอะไหล่ตัวที่เสียแล้วก็มาทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูอีกครั้งหลังทำเสร็จนะครับมาบริการถึงที่จบหน้างานได้เลยนะครับ ครับทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากทำการแก้ไขให้ลูกค้านะครับเปลี่ยนอะไหล่แล้วก็ลงทะเบียนระบบต่างๆสมบูรณ์แล้วนะครับ อะไหล่ที่ใช้ก็เป็นมือหนึ่งของแท้ศูนย์ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็ทำการเช็คโค้ดลบโค้ดให้ลูกค้าเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ กุญแจรีโมทที่มีทุกดอกก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับกุญแจรีโมทไม่ได้เป็นอะไรนะครับ กดล็อกกดเปิดนะครับเหยียบเบรกนะครับ กดปุ่มสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถ Nissan March นะครับรีโมทกดได้นะครับ คอพวงมาลัยล็อกนะครับกด on หน้าปัดรถไม่ได้นะครับกดปุ่มสตาร์ทแล้วเงียบไม่มีอาการตอบสนองใดๆนะครับมีบริการ หรือถอดซ่อมถึงที่นะครับ 082-616-6655 นะครับช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ กุญแจหาย รถสตาร์ทไม่ติดทำกุญแจรีโมทเพิ่มหรือว่ามีปัญหาระบบไฟนะครับเรียกใช้บริการได้ครับ